สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องกังฟูคอมแบทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องมีดนะครับมีดสั้นเพราะว่าเราทำมือเปล่าไปหลายคลิปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับใช้อาวุธดูบ้างนะครับ อันนี้ผมพยายามใช้มีดจริงๆนะครับ ให้มันได้รูปทรงและน้ำหนักหน่อย แต่ก็หุ้มปลายไว้นะครับ หุ้มปลายไว้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีฝึกเข้าคู่กันแบบง่ายๆก่อนนะครับ เป็นจังหวะนะครับช้าๆอย่างแรกเน้นการแทงนะครับ เรื่องของการแทงนะครับ การยืนนะครับ เอาว่าเราจับมีดในมือข้างไหนให้ข้างนั้นอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้าเป็นหลักไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยครับ ให้ฝ่ายที่เป็นคู่เรานะเขาแทงก่อนนะครับ การแทงนะครับแทงฝั่งนี้นะครับ เล็งที่คอนะครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับหนึ่ง ครับสอง ครับตบ เราแทงกลับเขาก็เหมือนกันนะครับปัดหนึ่ง แขน กด ครับผมหนึ่งสอง แทงครับผมช้าๆก่อน เวลาฝึกนะครับถ้ามีคู่จะดีนะครับ ร่างกายหน่อยครับแทง ครับผม ปึ๊บ ต่อเนื่องนิดนึง ครับแทงเลย ครับแทงนะครับ แทง เราดูอีกครั้งนะครับช้าๆนะครับแทง หนึ่งนะครับเบี่ยงตัวนิดนึงนะครับ สองต้นแขน กด เราแทงนะครับเขาก็จะทำเหมือนกันครับถ้าเรามีคู่นะครับหนึ่ง สองกดแทง นะครับ ครับผมขึ้น โอเคครับผม เป็นวิธีฝึกนะครับฝึกให้มันเกิดความคล่องตัวนะครับแล้วก็ การเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องนะครับ เป็นแบบฝึก แรกๆนะครับในการฝึกการใช้มีดนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าอย่างเช่นในท่านี้ มันเอาไว้ใช้ในกรณีไหน นะครับ ก็อย่างที่บอกครับคือเวลาที่เขาแทงเนาะ แทง นะเราก็ใช้จังหวะของการ เข้า ชาร์จเข้าไป นะครับ <coughs> เข้าไปที่คอนะครับแทงเข้าไปที่คอ นะครับเอาดูใหม่นะครับปุ๊บที่เขาแทง ครับ ออกไปบริเวณเหนือข้อศอกจะดีนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเรา ไปกดตรงช่วงบริเวณ ต่ำกว่าศอกเนี่ยบางทีเขาพับแขน ปัดพับข้อศอกเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากด ท่อนแขนนะครับปัดปุ๊บกดเหนือศอก แล้วดันเข้าไปเนี่ยเวลาเขาพับศอก ก็จะไม่มีผลมากนะครับเรายังคุมได้อยู่ เข้านะครับ เราพยายามจะดันปิ๊กมานะเนาะ ยากนะครับแต่เราอยู่ในมุมที่เรา แทงได้นะครับลองดูใหม่นะครับ พยายาม ดันไปเฉียงเข้าไป นะครับเข้าไปครับ ถ้าบางทีเขาตัวใหญ่แรงแขนเขาเยอะเขาดันกลับมา ใช้ศอกนะครับศอกค้ำไว้กดไว้ นะครับ save แรงตัวเองนะครับเราแทงครับลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับฝั่งนี้จะได้เห็นอีกรอบนึง โอเค นะครับ โอเครอบนึง ครับ แทงเข้าไปนะ ก้าวเข้าไป ครับผม ถ้าดูสังเกตนะครับ กดนะครับบางทีกดมุมนี้ บางทีแขนเราอาจจะมีแรงเยอะเขาอาจจะดันมา เราไม่ไหว ท่อนแขนนะครับ เปลี่ยนถ้ายังเยอะอีกศอกค้ำไว้ ครับ นกพยายามเอาให้หนักเลย นะครับ ต่อให้เขาออกแรงเยอะแค่ไหนเรา มุมแขนมันได้เปรียบครับ เราใช้แรงน้อยกว่านะในการเข้าไป โอเคครับคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดค่อยไปเจาะกัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่วันนี้ก็แค่นำเสนอตัวอย่างให้ดูนะครับว่าพื้นฐาน เบสิกในการฝึกใน ระดับเบื้องต้นนะครับ การฝึกการเข้าคู่ แต่ถามว่าเวลาใช้จริงก็อย่างที่เคยบอกนะครับมันฝึกคือฝึกเนาะเทคนิคฝึกให้เกิดความชำนาญ นะครับมันฝึกขับรถนะครับ ไอ้ฝึกในสนามฝึกกับขับในบนถนนจริงเนี่ยมันต้องใช้องค์ประกอบอีกหลายอย่างซึ่งมันต่างกันนะครับแต่ถามว่าจำเป็นต้องรู้ไหมก็จำเป็นต้องรู้นะครับ โอเคครับพยายามให้คลิปสั้นที่สุดไม่เยอะมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับผม